สวัสดีครับ大家好วันนี้ก็กลับมาพบกับเหล่าซือกุยอีกแล้วนะครับบทนี้เป็นบทที่สิบหกนะครับ บทนี้บทที่สิบหกนะครับเราจะเริ่มคำศัพท์กันเลยนะครับเรามาเริ่มคำศัพท์กันเลยนะครับ คำแรกนะครับ กัว กัว กัวแปลว่าเคยนะครับ กัวใช้ตามหลังคำกริยา ก็บอกว่าเคยทำสิ่งนั้นแล้วเคยทำสิ่งนี้แล้วนะครับเช่น 吃过เคยกิน看过เคยดู นะครับ去过เคยไป นะครับนะเคยกินว่าอะไรนะ吃过吃过เคยดู看过看过เคยไป去过去过นะครับ เคยเห็นล่ะ เคยเจอกัน见过见过อ่า พวกเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า อ่าพวกเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน我们好像见过我们好像见过好像ก็คือ เหมือนกับว่าคล้ายกับว่าเอาใหม่นะครับ我们好像见过พวกเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า นะครับ ต่อมานะครับ演演演นะแสดงนะครับ演แสดง นะ ต่อมานะครับ戏剧戏剧戏剧นะละคร นะครับละคร戏剧อีกทีครับ戏剧นะละคร ต่อมาครับ以后以后นะหลังจาก นะหลังจากใช้ยังไงฮะ吃饭以后นะ吃饭以后หลังจากกินข้าว吃饭以后หลังจากกินข้าว นะฮะ学完以后นะเรียนเสร็จแล้ว学完以后เรียนเสร็จแล้วเรียนจบแล้วจะไปทำอะไร นะครับ ต่อมานะครับ 告诉告诉告诉นะว่าสุออกเสียงเบานะครับ告诉นะครับแปลว่าบอกหรือกล่าว我告诉你我告诉你ฉันบอกคุณ我告诉你ฉันบอกคุณนะต่อมานะครับข่าวโรข่าวโรอีกทีอีกทีนะครับข่าวโรเนื้อย่างนะเช่นหมูปิ้งหมูย่างไก่ย่างไก่ตามรถเข็นอะไรก็ตามแต่หรือว่าหมูย่างเกาหลีเนื้อย่างเกาหลีเรียกว่าข่าวโรได้หมดนะครับเนื้อย่างนะครับเรียกรวมเรียกรวมไปเลยนะครับคำต่อมานะครับอิงกายอิงกายควรนะควร应该你应该去你应该告诉他你应该告诉他แปลว่าอะไรฮะคุณควรบอกเขา你应该告诉他คุณควรบอกเขา你应该告诉他นะคุณควรบอกเขานะครับอ่าต่อมานะครับ行行แปลว่าได้行นะได้行吗ได้ไหม行不行ได้ไม่ได้นะ行吗ได้ไหมนะครับต่อมาคำนี้ครับ有意思有意思นะแปลว่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับ有意思นะออกเสียงเบาหน่อย有意思ข้างหลังออกเสียงเบานะครับ有意思อ่ะ有意思โอเคนะครับต่อมานะครับ当然当然นะแน่นอน当然นะคุณคุณไปไหมพรุ่งนี้当然แน่นอนนะต่อมานะครับ是是是มีหลายความหมายนะครับที่ยกตัวอย่างมาคือธุระ有事มีธุระนะครับแต่是ก็แปลว่าเรื่องก็ได้นะ这个事有意思เรื่องนี้น่าสนใจนะ这个事有意思เรื่องนี้น่าสนใจนะต่อมานะครับ酒酒酒หมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าจะเหล้าเบียร์ไวน์วอดก้าวิสกี้ blah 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 ที่มีแอลกอฮอล์ทั้งหลายทั้งปวง นะครับภาษาจีนเรียก 酒 นะครับ นะ酒 ต่อมานะครับ ฉา ฉา นะน้ำชา ครับฉาง่ายๆนะคล้ายๆภาษาไทยเลยเปลี่ยนเสียงนิดหน่อยฉา ออกเสียงสองนะทีนะฉา ดื่มน้ำชา จำคำว่าดื่มได้ไหม เฮอ นะ ดื่มน้ำชาเรียกว่าเฮอฉา อีกทีนะเฮอฉา นะดื่มเหล้าดื่มสุรา เฮอเจียว เฮอเจียว คำต่อมา กาแฟ กาแฟ นะ เป็นคำมาจากภาษาต่างประเทศนะเมืองจีนไม่มีกาแฟ นะคาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่นิดเดียวเองนะคล้ายๆกัน อีกทีคาเฟ่ นะ ชาว่าไงนะชา นะกาแฟ คาเฟ่ ดื่มกาแฟเรียกว่าอะไรฮะเฮอคาเฟ่ เฮอคาเฟ่นะฮะ นะง่ายอันนี้ง่ายเนาะ ต่อมานะครับ 菜菜 อีกทีนะครับ菜菜แปลว่า อาหาร นะครับแต่จริงๆแล้วจะแปลได้หลายอย่าง อันที่หนึ่งแปลว่าผัก ผักนะผักที่ ใบเขียวเนี่ยแหละผักนะครับ เพราะว่าอาหารของคน ส่วนใหญ่จะเป็นผัก ถูกไหมฮะ ต่อมาอันที่สองก็คือ กับข้าว กับข้าวกับอาหารความหมายก็คล้ายๆกัน นะฮะชื่อ菜กินกับข้าว นะฮะ ต่อมานะครับ价钱价钱价钱ราคา นะราคา ต่อมานะครับ收收收โชแปลว่ารับซึ่งคำว่ารับในที่นี้นะครับหมายถึงคนให้ของ เรารับ โช หรือ เอ่อเพื่อนส่งอีเมลมาเราเปิดอ่าน รับเรารับได้ได้รับ ใช้คำว่าโช หรือ เปิดโทรทัศน์ ได้รับสัญญาณโทรทัศน์ นะก็ใช้คำว่าโช รับ นะครับ นะ ใช้ในสามกรณีนะครับ รับของเพื่อนให้ของเรารับของ นะฮะ เอ่อคนอื่น นะส่ง ส่งสัญญาณนะส่ง อีเมลเราได้รับ นะครับ พัสดุพัสดุมา ส่งที่บ้านเรารับ นะครับ นะใช้แค่กรณีส่วนถ้า ไปรับคน ที่ สนามบินที่ สถานีรถไฟ ไปรับหน้าปากซอย ไม่ใช้คำว่าโช นะฮะ ใช้คำว่า เจ จำได้ไหมฮะ เจ นะฮะ อ่ะต่อมา พจนานุกรมนะครับ词典词典词典พจนานุกรม อีกทีนะครับ词典词典อ่ะ ต่อมานิตยสารเราก็เรียกว่า 杂志 อีกทีครับ 杂志杂志 นะฮะ อ่ะ ต่อมาคำว่าเลี่ยนฉี เลี่ยนฉี เป็นได้ทั้งคำกริยาและคำนามนะครับ ถ้า เป็นคำนาม นะเลี่ยนฉีก็คือแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนะครับ แต่ถ้าเป็นคำกริยาคือ ฝึกหัด เลี่ยนฉี เลี่ยนฉี นะครับ อ่าต่อมาเรามาดูรูปแบบ ประโยคนะครับ จำศัพท์ที่ข้างบนได้ไหม ดูละครเคยเคยใช้คำว่าอะไร กัว เคยดูข้านกัวเคยดูละคร อ่ะละครเรียกว่าอะไร戏剧เคยดูละคร看过戏剧ฉันเคยดูละคร我看过戏剧我看过戏剧อีกทีครับ我看过戏剧นะฮะ ต่อมานะครับ คุณเคยแสดงละครไหม เคยแสดงละครไหมละครอ่ะแสดงใช้คำว่าอะไร จำได้ไหม演演คุณเคยแสดงละครไหม演过戏剧吗？你演过戏剧吗？你演过戏剧吗？นะประโยคนี้นะครับเอาไปปรับใช้ เอากริยาอื่นเข้ามาใส่นะครับ เคยกิน เนื้อย่าง อ่ะ คุณเคยกินเนื้อย่างไหม เอาคำว่ากินมาใส่แทนคำว่าแสดง你吃过เนื้อย่างมาไงฮะ烤肉你吃过烤肉吗？你吃过烤肉吗？นะฮะ ต่อมานะครับ พจนานุกรมเล่มนี้ราคาไม่แพง这本词典价钱不贵อีกทีนะครับ这本词典价钱不贵อ่ะ ต่อมานะครับ ประโยคที่คำถามคุณจะดื่มชาหรือกาแฟจำชาได้ไหมชา ชา กาแฟ คาเฟ่ จะดื่มชาหรือกาแฟ你要喝茶还是咖啡？你要喝茶还是咖啡？อีกทีครับ你要喝茶还是咖啡？你要喝茶还是咖啡？คุณ จะดื่มชาหรือกาแฟ นะ ต่อมาครับ ฉันไม่ดื่มเหล้าพูดว่าไง我不喝酒อีกทีครับ我不喝酒我不喝酒ฉันไม่ดื่มเหล้า我不喝酒โอเค สุดท้ายนะครับ ประโยคสุดท้าย นิตยสารฉบับนี้น่าสนใจ น่าสนใจจำได้ไหม有意思อีกทีครับ有意思นิตยสารฉบับนี้这本杂志很有意思这本杂志很有意思อีกทีนะครับ这本杂志很有意思ก็ลองเอาคำอื่นมาแทนนะครับ ลองเอาคำอื่นมาแทนนิตยสารพจนานุกรมหรือว่าเรื่องราวต่างๆก็ได้นะครับลองไปฝึกดูนะครับ แล้วก็คราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจเจียน。